ไหน นู่นฮะ Happy birthday to you สองคน ไม่มีใครร้องเลย Birthday to you Happy birthday Happy birthday to you เย้ เขาจะจบเมื่อไหร่อ่ะ Happy birthday เย้
อะไรเนี่ย
ลงลง
เขาชอบกล่องอ่ะ
เอ่อเป็นกล่องใส่ถุงยางอนามัยครับ นอกจากแกะปูแล้วเจ๊ยังสามารถแกะของขวัญได้อีกนะครับ อุ้ยดูดีมากเลยอ่ะ ไม่คิดว่าจะโคล่า แกะต่อสิ แกะต่อ
พี่ปีเดาเก่ง ไม่ขนมเนี่ยได้นะ ขนม
บ๊ายบาย
อันนี้อันนี้ของฉันนะสามคนพอดีเลย
เออ ไม่คิดว่ามันจะสามคนพอดีฮะ
อันนี้พฤศจิไงคะเนี่ยของฉันจบ
พฤศจิเหรอมา
ต่อมาก็พฤศจิ
ตรงนี้ไม่สนใจเลยครับวันเกิดวันเกิดอะไรเน้นแต่วันตายครับ ว้ายเดี๋ยวได้วิดีโอตัดต่อเพิ่มอีกแล้วสิ เป็นลูกค้า CapCut อย่างดีเลยนะเนี่ย
อ๋อมันมีบอกอยู่
ดูด้วยครับ มันจะมีหลายรสชาตินะครับ
ไส้แครนเบอรี่
บ๊ายบายหน่อยแล้วครับ บ๊ายบาย นี่รสอะไรนะ กลับมากินต่อแล้ว อันนี้รสอะไรนะ
แย่แล้ว เม็ดเม็ดบัวไข่เค็ม
มีแครนเบอรี่ มีเม็ดบัวไข่เค็ม แล้วก็มีมะพร้าว
มะพร้าว
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะยังไม่ได้กินเลยยังไม่
ไม่ว่าเลยเหรอ